สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บ่าวเอคนขี้โม้ครับช่างเฟรมนะครับเนาะมื้อนี้ก็เอา ตู้ลำโพงนะครับ ล่าสุดตู้ลำโพงใบล่าสุดของช่างเฟรมนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่ง
ตัวท็อปครับผม
ตัวท็อปตัวท็อปครับพี่น้อง งามบ่ครับ งามอยู่เด้เมื่อคืนช่างเฟรมฮอดตีได้ก่อนเมื่อคืนนี่
เพื่อนตี 2ครับพี่
เมื่อคืนตี 2
เพราะว่าออเดอร์หลายพี่ช่วงนี้
แม่นนะครับช่วงนี้
แม่นครับลูกค้าอยากได้ก่อนสงกรานต์เนาะครับ
แม่นครับว่าใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ พี่น้องเอาไว้ถ้าไปลองคาราโอเกะเปิดตุบๆตับๆ <laughs> เปิดตุบๆตับๆกันนะครับเนาะ
แต่นี่สั่งทั้งสวงอยู่
สร้างกับพระท่านสวงอยู่ แม่นเฮ็ดลำโพงก็เฮ็ดหยังล่ะสร้างพระท่านสวง
เห็ดลำโพงครับพี่
ผมบ่แม่นน้ำผลไม้นะครับเนาะ
<laughs> มีแน่
มีแน่นิดหน่อยมีแน่นิดหน่อยนะครับอ่ะตู้นี้นี่
<laughs>
ลูกค้าทางไหนครับสร้าง
ตัวนี้ลูกค้า นนทบุรีครับพี่
อ๋อเป็นของลูกค้านนทบุรีนะครับ
ครับผมรอลูกค้าขึ้นบ้านไหมครับหาลำโพงดังๆไปเปิดในเฮียน
นี่นะครับโอ้ยสังกะสีอยู่บ่เนาะสังกะสีบ้านลูกค้านี่เนาะ นะครับส่งนนทบุรีนะครับวันจันทร์เนาะพี่น้องรอรับกันได้เลยครับ ลูกค้าเนาะ ไปมานี่เข้ากับสีให้ช่างเฟรมบอกรายละเอียดของสเปคตู้ใบนี้ให้สู่พี่น้องเขาฟังนะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง อันนี้ก็คือผลงานล่าสุดของช่างเฟรมนะครับ ช่างเฟรมตัวนี้นี่ รุ่นไหนเนาะครับนี่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปของร้านนะครับพี่
ตัวท็อปของร้านนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น
แบนพาร์ท
แบรนด์พาดครับผมเป็น
8 นิ้วคู่ไหมใช่8นิ้วไหม
ครับผมเป็นดอก sub 8 นิ้วคู่ครับ DM แม่เหล็ก2ชั้นโครงหล่อเอาไว้คู่ครับ
นะครับ
ครับผม
ห้องใส่ sub ของยี่ห้ออย่างสั่ง
ของ DM ครับพี่
ของ DM นะครับ
แมนครับ
มีเสียงกลาง4ตัว
ครับเสียงกลาง4ตัวครับผมแล้วก็มีเสียงแหลม3 นิ้ว2ตัวครับ
นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เต็มระบบประสาน
ตัวนี้เต็มระบบแล้วครับผม ลูกค้าด้วยครับ
ลูกค้ามีตังเอาสร้างหมุนเบิ้ง
ลูกค้าไม่ตังครับ
ข้างหลังนะ
อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ
ข้างหลัง
เดี๋ยวมาเบิ่งราย
โอ้ยสร้างกับตื่นกล่องใส่ได้หูสร้างกันเลย
เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดในตู้ครับพี่
เรามาดูรายละเอียดกัน
ครับผม
เอาเริ่มจากตรงไหนดีสร้าง
ตัวนี้อะไรครับ ตัวนี้นี่สิเป็น
เริ่มจาก ตรงนี้เนาะ
แอมครับกลางแหลมนะครับ เป็น SP21 ตัวนี้400 วัตต์ด้วยครับ เอาไว้ครับกลางแหลมโดยเฉพาะเลย
โอเค
แม่นครับ ส่วนตัวนี้
ตัวนี้
เป็น ZK6002 ตัวนี้กำลังขับ 1,200 วัตต์ครับ เอาไว้ครับ ดอก sub ครับผม ครับ sub อย่างเดียว ตู้นี้นี่กำลังขับรวมๆสิอยู่ 1,600 วัตต์ครับ
1,600 วัตต์
แม่นครับพี่ อันนี้ใส่ step up 1,800 วัตต์ครับผม แล้วก็ switching ไฟบ้านครับ นี่ครับผม ตัวนี้2ระบบไฟบ้านกับไฟแบต
โอเคครับ
ตัวข้างล่างสีฟ้าจะเป็น step down เอาไว้จ่ายไฟ LED ครับรอบตู้ นะครับ ตัวนี้เป็นแบต 8S ครับพี่ 8S 15,000 มิลลิแอมป์ครับผม 26 โวลต์
15,000 มิลลิแอมป์
แม่นครับ
คือสามารถอยู่ได้โดนไปได้สร้าง
ตู้นี้คันเปิดกลางๆอยู่ได้ประมาณ7ชั่วโมงครับ แต่ว่าถ้าอัดเต็มๆก็สิได้ประมาณ 5-6 แม่น
5-6 ชั่วโมงถ้าเต็มๆนะครับประมาณ
แม่นแต่ก็บ่มีอัดเต็มดอกครับพี่
เนาะมัน
โอ้
<laughs> อัดเต็มยากอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นอกจากไปเปิดอยู่ตรงหน้าอยู่ผู้เดียว
แม่นครับพี่แล้วก็ตัวนี้มีคาราโอเกะครับผมคาราโอเกะนี่ใส่ของ
<laughs>
ZKAMP ครับพี่ ร้านนี้วัดแบต
วัดแบตนะครับ
ครับพี่
มีจอวัดแบตพร้อมนะพี่น้องเนาะ
แม่นครับตู้นี้
ครับ
อะคริลิกหน้าหลัง
อะคริลิกหน้าหลังนะครับคร่าวๆ
เดินระบบเดินเนียนคือเอาครับผมสายไฟแถบหาบ่เจอ
สายไฟแทบหาไม่เจอเลยครับพี่น้องคนนี้
แม่นครับ
พี่น้องเห็นว่าสายไฟ บ่เห็นเลยแม่นบ่ครับ
มีแต่สายดอกลำโพงสายไฟเดินระบบซ่อนไปเบิดครับผม
<laughs> ครับผมมีแต่สายลำโพงเข้าอันนี้โชว์แบบเก๋ๆกันซื้อนะครับเนาะ เขาจะบ่เก็บฟ้าเขาจะเอามาโชว์แบบเก๋ๆกันนะครับพี่น้อง
แม่นครับ ลูกค้าผู้ใดซื้อไปสามารถแกะฝาหลังใส่ตู้ใส่โมเดลใส่ตุ๊กตาข้างในได้ด้วยครับ
สามารถตกแต่งภายในได้
แม่นครับ
ด้วยตัวเองนะครับ
ครับผม
ตู้นี้นี่เริ่มต้นหลายไปในสร้าง
ตู้นี้ลูกค้าจัด full option เลยพี่ตู้นี้17,000ครับ
ตัวนี้ 17,000นะครับอันนี้คือเต็มระบบนะครับเนาะ
แม่นครับ
มันมีราคาเริ่มต้นบ่สร้าง
ตู้นี้เริ่มต้นเลยถ้าเป็น หลังทึบ ถ้าเป็นหลังทึบที่บ่แม่นอะคริลิกนะครับ
ครับ ครับ
15,900ครับผม
อ๋อ
5,900 อันนี้คือ
15,900 นะครับ ราคาเริ่มต้นแต่ว่าไม่มีอะคริลิกฝาง
ครับไม่มีแค่อะคริลิกแต่ว่าสเปคเดียวกัน
สเปคเดียวกันนะครับ
แม่นครับ แต่อะคริลิกแผ่นเดียวนี่ก็ 1,500แล้วครับ แม่นครับพี่
ต่างกันพันหน่อยๆเองพี่น้องเนาะ
แม่นครับได้โซ่หลัง จังสี่แต่ว่าถ้าเป็นหลังทึบปิดเลยก็จังสั่นละครับ15,900 บาท แต่
15,900 บาท
ว่าได้สเปคเดียวกัน
ได้สเปคเดียวกัน
แม่นครับพี่
สำหรับผู้ใดมักโชว์กับมักซ่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
บางคนก็มัก ซ่อนลำโพงเนาะ สวยๆกันไปเลยนะครับลายพราง
แม่นครับสีนี่ลูกค้า สั่งเนี่ยครับ เฮ็ดตามใจสีลูกค้าลูกค้ามักสีใดผมก็จัดให้ได้เบิดครับผม
ลูกค้าสามารถสั่งได้อยากได้ลายใดสีใดสั่งได้นะครับ
แม่นครับ นี่ตัวหนึ่งกำลังขึ้นเป็นขาวดำครับตัวนี้ กำลังประกอบ
นะครับอีกตู้หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับ
น่าจะเหลือแต่เดินระบบเนาะทางเนาะ
ระบบเดินแล้วพี่
เดินแล้ว
แม่นครับเหลือแต่ตัวสายดอก
อ๋อเหลือแต่จำสายนะครับ คุณก็อีกงาน
อันนั้นเป็นออเดอร์
ออเดอร์อีก
ครับผม
2-3 ชุดนะครับ บาท ผู้ใดสนใจก็สามารถทักทาย มาสอบถามช่างเฟรมได้นะครับเนาะ บาทนี้เราไปลองฟังเสียงกันครับพี่น้องไป เอาช่างเฟรมช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ นั่นนะ ว้าเป็นไงครับพี่น้อง ทดสอบเสียงมาหันประทับใจป่ะครับ ครับพี่น้องประทับใจก็สามารถติดต่อช่างเฟรมได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเฟรมฝากที่อยู่ติดต่อนะครับ
ครับผม ติดต่อผมทางเบอร์โทรนะครับ 0639567720 ครับ แล้วก็ทางแอปฟ้านะครับ รักชาติยืนตรง ช่อง YouTube FN Music อุดรครับผม
โอเคนะครับเนาะผู้ใดสนใจจังใดก็สามารถโทรมาสอบถามติดต่อช่างเฟรมได้ก่อนนะครับเนาะ
ติดตามเบิ่งผลงานแต่ทางช่องผมนำนะครับ
ครับผมเนาะช่องช่างเฟรมแล้วก็ช่องบ่าวเอคนขี้โม้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ